กัมพูชาเคลมลาบูบูอีกแล้วค่ะ บอกว่ามีอยู่บนกำแพงเป็นสัตว์ในตำนาน พร้อมบอกชาวโลกว่าขอบคุณที่เผยแพร่วัฒนธรรมให้ว่ะแล้วคือเคลมแรงเคลมจริงจังมากเลยเธอมีการเปรียบเทียบรูปให้ดูเลยเฮ้ยลาบูบูเนี่ยหน้ามันเหมือนตัวกฤติมุคาซึ่งเป็นสัตว์ในตำนานของทางเขมรเขาแล้วก็มีรูปร่างหน้าตาคล้ายๆก็เลยมีฟันแหลมคมอ้าปากมีหงมีหูเหมือนกันแบบเป๊ะเขาว่างี้มีการเขียนโพสต์นะคะบอกว่าการเรียนรู้รากเหง้าของคุณถือเป็นเรื่องที่ดี ตอนนี้ลาบูบูได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ขนาดลิซ่ายังเป็นแฟนตัวยงเลย ขอบคุณที่ช่วยเผยแพร่วัฒนธรรมเขมร ซึ่งตอนนี้ทั่วโลกเรียกว่าเกาหัวกันแงกๆๆเลย งงกันหมดแล้วก็เรียกว่าหักล้างทุกอย่าง เพราะแม้กระทั่งคนที่เขาออกแบบเป็นดีไซเนอร์ตัวลาบูบูเนี่ยเขายังเคยบอกไว้เลยว่าตัวลาบูบูเนี่ยเป็นได้รับแรงบันดาลใจมาจากเทพนิยายยุโรปผสมผสานกับความทรงจำในวัยเด็กของเขาที่เติบโตมาในเนเธอร์แลนด์ไม่ใช่เขมรค่ะคาซิงลุงคืองงเลยว่าเออเป็นเหมือนตัวของเขมรเขาได้ไง แต่ใดๆล่าสุดตอนนี้ทั่วโลกก็วิจารณ์กันสนั่นลั่นทุ่งเลยว่าเฮ้ยจะมาเคลมทุกอย่างไม่ได้ถึงแม้มันแบบจะเป็นแบบว่ามีแหลมฟันแหลมคมมีหงมีหูเหมือนกันแต่เขาก็บอกเลยว่ามันไม่ได้มาจากเขมรลาบูบูเขามีดีไซเนอร์เขาแบบมีแรงบันดาลใจมาจากเนเธอร์แลนด์ค่ะตั้งสตินะ